ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับ ก็วิธีการที่เราจะได้รับสิทธิ์นะครับ สิทธิ์นี้จะอยู่อันข้างบนนะครับ ชวนเพื่อนสำเร็จนะครับผม แล้วก็ฝั่งขวามือเราจะเป็นการแลกเงินนะครับ ก็เก็บถึง ยี่สิบ บาทก็สามารถแลกได้นะครับผม วิธีการชวนเพื่อนนะครับ ผมจะกดมานี่นะครับ วิธีการเล่นนะครับ กดก่อนแป๊บนึงนี่นะครับ เราชวนเพื่อนครบ หนึ่งร้อยคนก็ได้รับห้า ห้าร้อยบาทนะครับ เป็นเงินไทยเนี่ยนะครับ แล้วก็นี่ครับ กดปุ่มชวนเพื่อนนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนกดลิงก์ของเรานะครับ นี่ครับลิงก์ แล้วก็เราก็จะได้รับสิทธิ์นะครับ เป็นรูปหัวใจอันสีแดงๆครับ ซ้ายมือเรานะ แล้วก็ฝั่งขวามือเรากดเล่นเกมนะครับ มันก็จะเป็นการสุ่มเงินนะครับ ว่าเราจะได้กี่บาท อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงของเรานะครับ วิธีการตอบตอบรับคำชวนล่าของขวัญนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ไอ้นี่เลยครับ นี่กดลิงก์ที่คุณได้รับจากเพื่อนนะครับ สอง กดล็อกอินเข้า True Money Wallet ของคุณนะครับ สาม กดปุ่มเริ่มช่วยเพื่อนเลยนะครับ สี่ กดโอนเงินหนึ่งสตางค์ที่ได้รับจาก True Money Wallet ให้เพื่อนนะครับ แล้วก็ ห้า กดปุ่มโอนเงิน หก ยืนยันการโอนเงินนะครับ คือเราต้องโอนเงิน ศูนย์จุดหนึ่ง สตางค์ให้เพื่อนนะครับ แล้วก็ เจ็ด ช่วยเพื่อนสำเร็จ เพื่อนได้รับสิทธิ์เพื่อเปิดของขวัญหนึ่งกล่องนะครับ เช่นกัน คือเราก็จะได้หนึ่งสิทธิ์ และเพื่อนก็จะได้หนึ่งสิทธิ์นะครับ ที่เราโอนเงินนะครับ วิธีการตอบรับคำชวนล่าของเพื่อนนี่แหละครับ ก็ง่ายๆนะครับ ไม่ยากไม่ยาก สำหรับใครที่อยากจะได้สิทธิ์ชวนเพื่อนนะครับ ก็กดลิงก์ข้างล่างของผมนะครับ คือเราจะได้คนละสิทธิ์นะครับ ก็ช่วยๆกันกดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ